สวัสดีพี่น้องครับวันนี้เสาร์วันที่ สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นวันพอๆกันตลาดนัดโคกระบือ อำเภอสมเด็จจังหวัดกาฬสินธุ์ครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ มาชมบรรยากาศกันนะครับแจ้งวันหยุดครับแอดมินหยุดจันทร์อังคารพุธนะครับพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับ
ห้าพันห้าคู่น่ะ
สามหมื่น ครับวันนี้งัวเข้าสนามหลายนาแน่นผู้ชมก็หลายนะครับวันนี้นะครับ ครับ เอางัวสาวๆ ได้ไม่เจ็ดตัวนะครับวันนี้
จ้าได้มาสี่ค่ะ
ครับ
แม่นเบิดเลย
ค่าจักบาทครับแม่นะ
รายละสิบแปดห้าร้อยค่ะ
หมื่นแปดพันห้าร้อยเนี่ยเอางัวใหญ่ๆครับ
แปดพันห้าร้อย
สูงร้อยสี่สิบบวกครับหมื่นแปดพันห้าร้อยสูงร้อยสี่สิบนะครับประมาณนี้ร้อยสามห้าบวกร้อยสี่สิบนะ ยาวเนาะสาว นะครับอันนี้งัวนาคนะครับ เครื่องเหลืองตาแดงนะครับอันนี้งัวดำนะครับ หมื่นแปดรอดสองหมื่นนะครับวันนี้นะครับ งัวสาวสูงร้อยสี่นะครับ นะครับ ขอบหูดำแข้งขาดำเครื่องดำนะครับ เนาะนะครับ นมสาวเมดนะครับนมสาวนะครับเอาขอแข้งขอขาดีเล็บงามนะครับ สาวใหญ่ๆนะครับตัวใหญ่ๆนะครับราคาหลอดสองหมื่นนะครับมือนี้นะครับ ทางนี้ค่าจักบาทเท่าไหร่
จ้ารายละสิบหกห้าร้อยค่ะ
หมื่นหกพันห้าร้อยครับ
จ้า
หมื่นหกพันห้าร้อยเอา
หกพันห้าร้อย
ครับสูงร้อยสามสิบครับ ครับ สาวน้อยสูงร้อยสามสิบหมื่นหกเนาะ ครับ หมื่นหกพันห้าร้อยนะครับแดงแดงนะครับหนังหนาๆนะครับ เล็บงามๆพี่น้องนะครับอันนี้ก็หมื่นหกพันห้าร้อยกันนะครับ อันนี้ก็สูงแต่ร้อยสี่ด้วยเนี่ย นี่ นี่เป็นแม่แยกลูกวะเนาะ ใหญ่เลยนะแต่ว่าเขาท่านใดเขาเด็กหน่อยอยู่นะครับ โอ้ งัวงัวตื่นสนามนะ ครับ สนใจติดต่อได้เบอร์ใดนะครับ
ศูนย์เก้าเจ็ด
ศูนย์เก้าเจ็ด
สามห้าสอง
สามห้าสอง
หนึ่งเก้าสี่แปด
หนึ่งเก้าสี่แปดสนใจโทรมาสอบถามมึงนะ
แม่เป้านามนค่ะ
แม่เป้านามน
รายละสิบหกค่ะ ตัวละหมื่น
หมื่นหกเด้อตัวน้อยนะ ตัวคุณโมเมนต์นะนั่นครับ ตัวพุ่นของข้าเจ้านะครับ นั่นตัวพุ่นของข้าเจ้านะครับ นี่เนี่ยอันนี้นะครับสองตัวนี้ครับหมื่นหกห้าร้อยนะครับ เครื่องดำๆนะ
พวกถอนประกันให้ค่ะ
สูงประมาณร้อยสามสิบบวกนะครับ
ไก่พอไก่ตัวละหมื่นสี่
ใกล้ตี
ไก่ตีจ้า ไก่ตีตัวละ
<laughs> เอามือ
ตัวละหนึ่งหมื่นสี่พัน
อืม
เก่งสุดยอดไก่ชลบุรี
อืม <laughs> อืม
ไก่มาจากชลบุรีเดิมพันข้างละห้าหมื่น
อืม อืม
อะแมน ชน ชลบุรี
อ่ะมื้อนี้เล่ใหญ่ๆก็มีอยู่นะแต่ว่าบ่มีเห็นคนขายนะครับ ครับ ไทยบ่เนี่ย พอพันธุ์นะครับเพราะว่า ติด เอฟ ซี ไว้แบบงัวไทยนะครับ ไทยแลนด์ไม่มีสะดือนะครับไทยกระโดนนะครับตามหาอยู่นะครับ เอาทางนี้มันต่อราคากันอยู่มันอืม
ตำรวจรัดอยู่หน้าโรงแรม เขาก็เลี้ยวปรับลงแล้วอยู่กับโต๊ะนะก่อนฮอดด้านซ้ำซ้ำ รถขามเรียนมันสิมีมองเลี้ยวได้เห็นบ่ร้านค้า เราเลี้ยวซ้ายลงไปเลย ไปลงไปหันแล้วก็เลี้ยว อ้อมอ้อมด้านไปซ้ำนี่คือเก่าเหรอ
อ่า
ค่ะ ประชาสัมพันธ์นะคะไปถึงเจ้าของรถอีซูซุสีขาวนะคะ อ่าทะเบียน งองูทอทหารนะคะสองแปดหาเก้าชลบุรี
อ่ะมื้อนี้บรรยากาศคึกคักอยู่นะครับ งานนี้เพิ่นกระจายเงินกันอยู่นะครับงัวเนื้อก็ขายดีอยู่นะครับจ่ายเงินกันอยู่นะครับ เอาเงินใส่กันอยู่นะ อ่ะนะครับ งัวจอยงัวโค้งนะครับสูงร้อยสามสิบ บวกนะครับ เพิ่นมาให้ราคากันแปดพันนะครับ แปดพันห้า วัวผอมนะครับวัวจอยวัวโค้งวัวผอมนะครับ นะครับนั่นนะครับ แม่แยกลูกท้องว่างผอมๆนะครับ ราคาแปดพันห้ามันให้กันนะครับ เอาผู้น้อยขายเก้าพันมันได้กันแล้วนะ บ่ถึงหมื่นนะครับ ผู้น้อยสูงร้อยยี่สิบนะครับราคาบ่ถึงหมื่นนะครับ เก้าพันสำหรับมันขายนะครับ เลน้อยหมื่นเจ็ดร้อยสูงร้อยยี่สิบนะครับ หางเวียดกำลังต่อราคาอยู่
ไม่ได้สองพัน สองพันนะ
กอกแล้ว ฉีดแล้ว
แล้วสองพันสองพันยังไงขาย มันก็ได้ลบผู้เขาแล้ว
อืม
ปัญหาอยู่ไสพอข่อยบ่ขาย
ว่า แล้วเฉียดแล้วเนี่ย สองพัน สองพัน ฉีดแล้วต้องซื้อดิซื้อไม่ได้ดิ
อืม อืม
ล่างออกเลยนี่ดิ
อืม เท่าไหร่สามสอง สาม สอง เวียดนามนะครับได้บ่ได้นะครับ อ้วนๆสูงร้อยสี่สิบบวกนะครับ นะอ้วนๆใหญ่ๆนะสามสองนะครับเป็นให้กัน ได้บ่ได้นะครับ อ่ะนะใส่นี่นะครับเวียดนามซื้อสามหมื่นสอง อ้วนๆบอกผูอ้วนๆเนี่ยครับใหญ่นะครับ เมื่อนี้ก็ราคานะครับ อ่อนๆนะครับ ยังมา สามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย
แต่ตัวนี้ ตัวใดนี่ ตัวเมียเนี่ยครับ
ตัวแม่ใหญ่สามหมื่นหนึ่งพันห้านะครับ นี่นะสูงร้อยห้าสิบกว่า ร้อยห้าสิบบวก ร้อยห้าสิบร้อยหกสิบร้อยห้าห้าร้อยหกสิบ ในห่างมาให้นะเอาได้กันปะ ขึ้นมาแล้วนะครับเป็นสิขายสามสองนะครับ สามหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยนะครับ ได้ปะ ได้ปะ สามสิบสองพันสี่เอานะครับรุ่นใหญ่ๆนี่สินะครับ ร้อยห้าสิบห้าบวกร้อยหกสิบนะครับ สามนะครับ รุ่นนะครับเอานั่น นั่น คู่นั่นนั่นนะครับสามสองกันนะครับเวียดนามซื้อแล้วเนี่ยอันนี้จบไป เป็นสีแดงนะ มันร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับร้อยสี่สิบห้าบวกนะครับอ้วนๆนะครับถูนะครับ งัวหลักสามพี่น้องนะครับราคาหลักสามเนี่ยนะครับใส่นี่นะครับ นะครับ อ่ะเมื่อนี้นะครับ งัวเลี้ยงก็ค่อนข้างเอื่อยๆนะครับ นิ่งๆนะครับ เอองัวเนื้อได้ขายดีนะครับงัวเนื้อขายดีนะครับ ราคาก็ ยังทรงๆอยู่นะครับราคายังทรงๆอยู่ งัวใหญ่ไส้สามหมื่นก็ได้ขายดีนะครับเมื่อนี้นะครับ งัวเนื้องัวใหญ่ใส่สามหมื่นนะครับร้อยห้าสิบห้าร้อยหกสิบนะครับ ราคาสามหมื่นนะครับ สามหมื่นนิดๆนะครับเนี่ยแบบนี้นะครับหลักสามนะครับงัวราคาหลักสามนะครับประมาณนี้นะครับ อ้วนๆเลยนะครับ อ้วนๆใหญ่ๆสูงใหญ่ๆนะครับ ครับ สาวน้อยก็เริ่มต้นนะครับเจ็ดแปดพันนะครับ
จะ แจ้งไปถึงพ่อแม่พี่น้องนะคะ
ครับ
ท่านใดพบเห็นงัวนะคะ งัวตัวแม่สีดำ สนเข้าสีแดงเชือกสีแดงนะคะ หลุดไปมือเศร้านะคะท่านใดพบเห็นกรบกวนมาแจ้งกองอำนวยการนะคะเจ้าของงัวเพิ่นมีรางวัลให้นะคะราคางัวกับสีประมาณ หกพัน บาทนะคะ ก็แจ้งไปถึงพ่อแม่พี่น้องในตลาดงัวนะคะท่านใดพบเห็นงัวแม่สี งัวแม่สีดำนะคะอายุ จุดสังเกตนะคะเข้าแดงเชือกแดงนะคะหลุดออกไปมือเช้านี้นะคะค่ากับซีประมาณ หกพัน บาท ท่านใดพบเห็น